สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนภาษาเยอรมันอีกแล้วค่ะสำหรับใครที่แบบไม่อยากเรียนแกรมมาหรือว่าไม่ง้อแกรมมานั่นเองเนาะวิธีนี้นะคะจะช่วยให้หลาย ๆ คนสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่า เอาไปใช้ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะในการเรียนหรือวิธีเรียนนั่นเองเนาะโอเค ตัวนี้นะคะย้ำอีกทีไม่ง้อแกรมมานะคะ มีมาฝากนะคะ ทั้งหมด 14 ประโยคนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ไม่ง้อจริงหรือเปล่านะคะ นั่นก็คือไม่ใช้เรื่องแกรมมาจริงหรือเปล่า เราไปดูกันค่ะ So ในกติกาของเรานะคะจะเขียนประโยคหรือว่าจะนำประโยคประโยคนึงเนี่ยมา ให้ทุกคนนะคะ หรือว่าเป็นแบบให้ทุกคนนะคะ เช่น พรุ่งนี้ฉันอยากจะนะคะ ถ้ามีคำว่าพรุ่งนี้ปุ๊บแสดงว่าตัวนี้นะคะคือนะคะ ตัวนี้คือจะต้องพูดถึงในเรื่องของอนาคตนั่นเองเนาะ ในภาษาเยอรมันนะคะ อนาคตแล้วก็ปัจจุบันใช้ด้วยกันได้นะคะ เคยสังเกตหรือเคยได้ยินไหม ich gehe ฉันไปนะคะ แต่ตอนที่เราพูดอยู่เนี่ยคือเรายังไม่ได้ลุกไปนะคะ เพราะฉะนั้น gehe หรือ gehen เนี่ยในภาษาเยอรมันเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งปัจจุบันแล้วก็ อนาคตที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยจะมีประโยคมาฝากนะคะ หรือว่านำประโยคประโยคนึงเนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาทำนะคะ นั่นก็คือมาแต่งประโยคด้วยตัวเองโดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับหรือไม่ง้อเกี่ยวกับเรื่องของแกรมมานั่นเองเนาะ ประโยคขึ้นต้นของเราในวันนี้คือพรุ่งนี้ฉันอยากจะนะคะ ฉันอยากจะในภาษาเยอรมันเนี่ยมีค่อนข้างหลายคำนะคะ วันนี้จะก็มี ตัวอย่างหรือประโยคที่เกี่ยวกับฉันอยากจะนะคะ อยากจะเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แต่ว่าวันนี้เลือกเอาง่ายๆมาให้ก่อนนะคะ So เรามาดูกันค่ะ เราจะขึ้นต้นด้วยพรุ่งนี้ฉันอยากจะนะคะ So ไปดูหนังทุกคนลองนึกดูสิคะ ไปดูหนังในภาษาเยอรมันเขาเรียกว่ายังไงคะ ไปดูหนัง ให้เวลานึกสัก 5 วินาทีนะคะ จับเวลาค่ะ So ไปดูหนังในภาษาเยอรมันคือ ins Kino gehen นะคะ ins Kino gehen นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราแต่งประโยคหรือว่าเราจะแต่งประโยคอะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนจะต้องรู้นะคะว่า ins Kino มันใช้กับอะไรนะคะ ins Kino schauen อย่างเงี้ยได้ไหมได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะคู่กันมาอยู่ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราแต่งประโยคพรุ่งนี้ฉันอยากจะนะคะ เราก็จะใช้ morgen will ich นะคะ ดูตามสีนะคะ สีดำ morgen ฉัน อยากจะนะคะ will นะคะ will มาจากคำว่า wollen นะคะแปลว่าต้องการอยากได้เนาะ โอเคตัวนี้ดูตามสีนะคะแกมมาของ อันเนี้ยเราบอกว่าเราจะไม่พูดเรื่องแกมมาขอติ๊กไว้นิดนึงแกมมาของภาษาเยอรมันกับภาษาไทยคนละอย่างกันนะคะตำแหน่งก็ต่างกันเนาะโซจากนั้นค่ะ พรุ่งนี้ฉันอยากจะไปดูหนังนะคะ Morgen will ich ins Kino gehen เห็นไหมคะ เราแค่รู้ว่าตัวนี้นะคะอันนี้คือประโยคแม่พิมพ์ของเราเนาะตัวนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเอามาเติมนะคะเราก็ใช้สีแดงนะคะ Morgen will ich ins Kino gehen พรุ่งนี้ฉันอยากจะไปดูหนังนะคะแล้วก็ เวลาเราจะไปพูดหรือไปพูดประโยคอื่นเราก็เหมือนเดิมค่ะพรุ่งนี้ฉันอยากจะทำอะไรนะคะพรุ่งนี้ฉันอยากจะทำอะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปดูประโยคตัวอย่างต่อไปค่ะ So พรุ่งนี้ฉันอยากจะ ไปหาเธอ ไปหาเธอในภาษาเยอรมันเขาเรียกว่ายังไงคะ ไป หาเธอ5 วินาทีนะคะ So หมดเวลา ไปหาเธอในภาษาเยอรมันคือ zu dir kommen มีหลายคำค่ะ zu dir kommen zu dir gehen นะคะเพราะฉะนั้น พรุ่งนี้ฉันอยากจะนะคะ Morgen will ich zu dir kommen เห็นไหมคะ เราแค่เอาตัวสีแดงมาเติมนะคะ สีแดงนะเราเอามาเติมแต่ประโยคข้างหน้า เปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเฉพาะตัวข้างหลังเนาะ So เราไปดูประโยคต่อไปค่ะ พรุ่งนี้ฉันอยากจะทำอะไรดี พรุ่งนี้ฉันอยากจะไปซื้อของพรุ่งนี้วันเสาร์มะรืนนี้เขาไม่เปิดร้านนะคะพรุ่งนี้วันนี้วันศุกร์ฉันพูดถึงพรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์ฉันอยากจะไปซื้อของจะพูดว่ายังไงเป็นภาษาเยอรมันคะ ประโยคยังเดิมๆอยู่นะ So ไปซื้อของ จับเวลาจับเวลา So ไปซื้อของในภาษาเยอรมันคือ einkaufen gehen นะคะ einkaufen gehen นะคะ einkaufen gehen เนาะเพราะฉะนั้น มีแฟนคลับถามมาว่า einkaufen kommen ได้ไหม คือมันไม่มีในภาษาเยอรมันหรือว่ามันไม่คู่กันนั่นเองนะคะก็คือมันไม่ได้แต่งงานกันมานะคะกับ kommen นะคะเพราะฉะนั้น einkaufen kann gehen นะคะ So ประโยคของเราค่ะพรุ่งนี้ฉันอยากจะ Morgen will ich เหมือนเดิมนะคะ ไปซื้อของ einkaufen gehen เห็นไหมคะ ไม่เปลี่ยน Morgen will ich einkaufen gehen นะคะ So nächste พรุ่งนี้ฉันอยากจะอยู่บ้าน จะบอกว่ายังไงเป็นภาษาเยอรมันคะ จับเวลา หมดเวลาค่ะ So zu Hause bleiben นะคะ อยู่บ้านคือ zu Hause bleiben นะคะ bleiben แปลว่าอยู่เนาะ bleiben กับ sein เนี่ยต่างกันคือ sein เนี่ยมันเป็นอยู่คือใช่ไหมคะ bleiben คืออยู่เฉยๆนะคะ คือไม่ได้ไปไหนเนาะ So ประโยคของเราพรุ่งนี้ฉันอยากจะก็เหมือนเดิมค่ะ Morgen will ich เรายังพูดประโยคเดิมนะคะ แค่เปลี่ยน zu Hause bleiben พรุ่งนี้ฉันอยากจะอยู่บ้านนั่นเองนะคะ Morgen will ich zu Hause bleiben. So เรามาดูตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปของเราคือ ฉันอยากจะไปที่ไหนดี ไปกินข้าวร้านอาหารนะคะ ฉันอยากจะไปกินข้าวร้านอาหาร เขาพูดว่ายังไงเป็นภาษาเยอรมันSo ไปกินข้าวร้านอาหารคือ อันเนี้ยประโยคของเรายังอันเดิมนะคะ ไปกินข้าวร้านอาหารคือ แต่ ins Restaurant gehen นะคะ ins Restaurant gehen นะคะ ก็คือภาษาเยอรมันตัวนี้นะคะเขายืมภาษาอื่นมานะคะเราเขียนแบบเนี้ยแต่เราจะอ่านแบบอื่นนะคะ โอเคประโยคของเราค่ะ พรุ่งนี้ฉันอยากจะ Morgen will ich ไปกินข้าวร้านอาหาร ins Restaurant gehen. Morgen will ich ins Restaurant gehen นะคะ So เราไปดูประโยคต่อไปเลยจ้า ประโยคต่อไปของเรานะคะ ฉันอยากจะเหมือนเดิมค่ะ เรายังใช้ประโยคเดิมนะคะ โอเค ฉันอยากออกไปเที่ยวออกไปเที่ยวในภาษาเยอรมันคืออะไรเอ่ย ออกไปเที่ยวในภาษาเยอรมันคือ ใครจำได้บ้าง A1 A1 So เฉลยค่ะ einen Ausflug machen นะคะ einen Ausflug machen เนาะ So ฉันอยากจะ พรุ่งนี้ฉันอยากจะ morgen will ich so einen Ausflug machen 1 2 3 Morgen will ich einen Ausflug machen โอเคไหมคะ โอเค เราไปต่อกันเลยค่ะ So พรุ่งนี้เหมือนเดิมค่ะ พรุ่งนี้ฉันอยากจะทำงานกับคอมพิวเตอร์ ก็คือฉันจะไปนั่งหน้าคอมนั่นเองนะคะ ไปทำงานหน้าคอมนั่นเอง เราจะบอกว่ายังไงในภาษาเยอรมันเอ่ย ทำงานหน้าคอมเขาพูดว่ายังไงในภาษาเยอรมัน จับเวลาแล้วนะ So หมดเวลาค่ะ Am Computer arbeiten นะคะ Am Computer arbeiten เนาะ So ประโยคของเราก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ใช้ประโยคเดิมๆ แค่เปลี่ยนไม่กี่คำเราก็พูดได้แล้วนะคะ Morgen will ich am Computer arbeiten. Morgen will ich am Computer arbeiten. So เรามาดูประโยคที่ 8 กันบ้างนะคะ ประโยคที่ 8 ของเราคือพรุ่งนี้ฉันอยากจะทำอะไรดี อ่านหนังสือนะคะ อ่านหนังสือในภาษาเยอรมันเขาเรียกว่ายังไงคะ เราจะเปลี่ยนแค่ตัวนี้นะ ตัวนี้ยังเหมือนเดิมนะคะ So อ่านหนังสือในภาษาเยอรมันคือ das Buch lesen นะคะ das Buch lesen เนาะ ก็คืออ่านหนังสือนั่นเองนะคะ So จากนั้นค่ะ เราก็ใช้ประโยคเดิมนะคะ Morgen นะคะ Morgen will ich das Buch lesen. Morgen will ich das Buch lesen นะคะ พรุ่งนี้ฉันจะอ่านหนังสือนั่นเองเนาะ โอเค เราไปดูประโยคต่อไปค่ะ ประโยคที่ 9 นะคะ So เรามาดูประโยคต่อไปกันนะคะ ประโยคต่อไปของเราคือ พรุ่งนี้ฉันอยากจะไปไปรษณีย์หรือไปส่งของนะคะ เราจะบอกว่ายังไงในภาษาเยอรมัน เราจะบอกว่ายังไงเอ่ย So เฉลยค่ะ Zur Post gehen นะคะ Zur Post gehen เนาะเหมือนเดิมค่ะ Morgen will ich zur Post gehen st อย่าลืมนะคะ zur Post gehen เนาะ1 2 3 Morgen will ich zur Post gehen เนาะโอเคเราไปดูประโยคต่อไปกันเลยค่ะ ประโยคต่อไปของเรานะคะนั่นก็คือพรุ่งนี้ฉันอยากจะฟังเพลงนะคะฟังเพลงในภาษาเยอรมันเขาเรียกว่ายังไงคะ ฟังเพลง So เฉลยค่ะ Musik hören นะคะ Musik hören เนาะ So ประโยคของเรายังเหมือนเดิมค่ะ Morgen will ich Musik hören. Morgen will ich Musik hören. So เราไปดูประโยคต่อไปค่ะ So เรามาดูประโยคต่อไปกันบ้างค่ะ ประโยคต่อไปของเรานะคะพรุ่งนี้ฉันอยากจะ ไปหาหมอนะคะฉันปวดหัวมากเลยอยากจะไปหาหมอนะคะเขาพูดว่ายังไงไปหาหมอในภาษาเยอรมันคะ So zum Arzt gehen นะคะ zum Arzt gehen เนาะ So ประโยคของเรายังเหมือนเดิมค่ะ Morgen will ich zum Arzt gehen. Morgen will ich zum Arzt gehen นะคะตัวนี้อ่านว่า gehen ก็ได้นะคะเพราะว่าตัว h อยู่ตรงกลางเราจะไม่อ่านออกเสียงนะคะโอเคเราไปดูประโยคต่อไปกันค่ะ So เราไปดูประโยคต่อไปค่ะประโยคต่อไปของเราพรุ่งนี้ฉันอยากจะ ไปไหนคะ ไปเยี่ยมแม่ของฉันนะคะไปเยี่ยมแม่ของฉันในภาษาเยอรมันเขาพูดว่ายังไงคะ ไปเยี่ยมแม่ของฉัน เขาพูดว่ายังไงเอ่ย So เฉลยค่ะ Meine Mutter besuchen นะคะ Meine Mutter besuchen เนาะ besuchen แปลว่าไปเยี่ยมนะคะ So ประโยคของเรานะคะ Morgen will ich meine Mutter besuchen นะคะ Morgen will ich meine Mutter besuchen. So จากนั้นเราไปดูประโยคต่อไปค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ นั่นก็คือ พรุ่งนี้ฉันอยากจะไปไหนดี ขับมอไซค์นะคะ วันนี้อากาศดี หรือพรุ่งนี้อากาศดี วันนี้ก็อากาศดีนะคะ พรุ่งนี้มันน่าจะดี น่าจะฝนไม่ตกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะพูดว่ายังไงคะ ถ้าเกิดเราจะขับมอเตอร์ไซค์ ยังเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ประโยคยังเหมือนเดิม Morgen will ich เหมือนเดิมนะคะ แต่เราเติมเพิ่มเติมขึ้นไปก็คือตัวของ Motorrad fahren นะคะ Motorrad fahren เนาะ So ประโยคของเราค่ะ Morgen will ich ทำไร Motorrad fahren นะคะ Morgen will ich Motorrad fahren นะคะ So ประโยคสุดท้ายของเราค่ะ พรุ่งนี้ฉันอยากจะอ่านหนังสือพิมพ์อ่านหนังสือพิมพ์ในภาษาเยอรมันคือตัวไหนคะ อ่านหนังสือพิมพ์ เขาพูดว่ายังไงในภาษาเยอรมันอ่านหนังสือพิมพ์ So อ่านหนังสือพิมพ์คือ die Zeitung lesen นะคะ die Zeitung lesen เนาะประโยคของเราค่ะ Morgen will ich die Zeitung lesen. Morgen will ich die Zeitung lesen. โอเคค่ะ เราก็ได้รู้ไปแล้วนะคะ ทั้งหมด 14 ประโยคบอกเล่านะคะ แล้วก็ประโยคเหล่านี้นะคะ เราไม่ง้อแกมมานั่นเอง นั่นก็คือวิธีของเราคือเราจะจับประโยคมาเปลี่ยนคำนะคะ ประโยคยังเหมือนเดิมเนาะ ประโยคเหล่านี้เนี่ยสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ ถ้าเราอยากจะบอกว่าพรุ่งนี้เราอยากจะทำอะไรนั่นเองเนาะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ หรือคาบหน้าหรือชั่วโมงหน้านั่นเอง วันนี้ลาไปก่อนค่ะ Tschüss.